ครับสวัสดีครับแม่
อ๋อสวัสดีจ้าลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผม
จ้า
ก็วันนี้แอดมินจะต่อสายโทรสัมภาษณ์ก็รอบก่อนก็คุณแม่ปล่อยเลขพญาบึ้งมาใช่ไหมครับแม่
จ้า
อ๋อครับครับทีนี้คุณแม่ว่าโค้งสุดท้ายนี่คุณแม่ฝันแปลกใช่ไหมครับแม่
ก็มา เออจะเล่าดีไหมเนาะมันไม่แน่ใจเนาะแต่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะลุงเนาะ
ครับครับแม่ครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางเผื่อบางคนเขาอาจจะตรงใจหรือว่าฝันคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้ก็ลองพิจารณาดู
ครับ
พอดีแม่ฝันว่า มีผู้หญิงสามคนเขามาทำบุญกับแม่แล้วเขาก็พาเด็กมาด้วย
ครับ
ทีนี้เขาก็จะกลับแม่ก็บอกว่าอ้าวเอาลูกไปด้วยเนี่ยเอาเด็กไปด้วยเขาบอกว่าอ๋อแม่ชีหนูอ่ะเอาเด็กมาฝากกับแม่ไว้นะ คนนึงเขาว่าอย่างนี้แต่เขาน่ะมาสามคนผู้หญิงสามคนเนาะ
ครับครับแม่
แม่ก็เลยบอกอ้าวไม่เอากลับเหรอเขาบอกไม่เอากลับลูกหนูจะฝากลูกไว้กับแม่นะหนึ่งคนเขาว่าอย่างนี้
อ๋อครับ
อ้าว ก็แม่ก็เลยว่าอ้าวก็ได้นะก็เลยว่างี้
ครับ
เขาก็กลับไปแม่ก็เลยเอ๊ะพอตื่นมาแม่ก็อ้าวทำไมฝันมันไม่ตรงกับเลขบึ้งเนาะก็คิดแล้วคิดอีกว่าเอ๊ะจะบอกดีไหมเนาะแต่ก็เผื่อมันมาเนาะแม่ก็เลยตีว่าผู้หญิงเป็นเลขสามโดยส่วนตัวที่แม่เคยฝันเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
มันก็มีสามทีนี้มันมาสามคนแม่ก็เลยว่าเอ๊ะ131หรือเปล่าอะไรเนี่ยหรือ331หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ
ก็ลองพิจารณาดูเนาะลูก
ครับ
แต่ว่าอย่างเจ้าไข่เมื่อที่แล้วแม่ก็ไปขอเจ้าไข่ใช่ไหมที่เขาให้ตรงๆอะเนาะ
ครับ
563แต่ว่าวันนี้เมื่อวานนี้แม่ไปรดต้นไม้แม่ก็เลยบอกว่าไข่เอ้ยใกล้แล้วนะลูกไม่เห็นไปบอกแม่ในฝันในอะไรบ้างเลยอย่างเงี้ยแล้วดูในตัวเขามันเห็นตัวเดียวมันเห็นเลขสามเหมือนกันมันก็เลยตรงกันอยู่มันมีเลขสามตัวเดียว
ครับ อ๋อ ครับครับแม่
ทีนี้เมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยคนที่เขาถูกเลขอะไรนะเลข17เขาซื้อปูนมาฝากแม่เขามาขอแม่วันก่อนเนาะวันไหนไม่วันศุกร์หรืออะไรนี่แหละเขาบอกเขาซื้อหวยลาวท่านแม่ให้ไป171เขาก็เลยไปตัดได้เขาก็เลยซื้อปูนมาให้20ลูก
อ๋อ ครับ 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 อ๋อครับ
ทีนี้จ้ะทีนี้เขาก็เลยบอกว่า แม่ ไปขอไข่ให้หน่อยสิแม่ก็เลยบอกเอ๊ะแม่ไปดูแล้วเมื่อวานนี้ได้สามตัวเดียวเลยว่างี้แต่แม่ไม่ได้เล่าความฝันให้เขาฟังเนาะเพราะว่าแม่ก็ไม่อยากเล่าไปเยอะเพราะว่าเขาไปเอาเลขบึ้งด้วยแม่ใส่ในคันคูไว้ไง
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยบอกว่า เนี่ยเขาก็พาเด็กมาด้วยเขามากัน4-5 คนแม่เลยบอกว่าให้ตัวเล็กไปล้วงไข่ได้ไหมอยู่หน้าปู่พอดีแม่กำลังจะฉันข้าวพอดีแม่ฉันเวลาเดียวเนาะ
ครับแม่
มันก็จะเที่ยงอยู่แล้วแม่ก็เลยไม่ไปแม่ก็เลยบอกให้เขาพาเด็กไปขอ
ครับ
แม่ก็เลยบอกไข่ว่าไข่เอ้ยน้องจะไปขอ ปิงปองนะหนูจับมือน้องดูนะว่ามันจะตรงกันไหมอะไรเงี้ยถ้าจะมีเลข3ก็ให้น้องจับได้แล้วกัน
ครับ
ทีนี้พอเขาก็พาลูกไปล้วงไข่อันนี้แม่ไม่ได้ไปด้วยเนาะพอดีแม่จะฉันข้าว
ครับ
พอกลับมาแม่ก็เลยถามว่าได้ตัวไหนลูก เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยแม่ได้เลข3อยู่นะอ้าวแล้ว3 อะไรลูกเลยเขาบอก8
อ๋อ
3 7แม่เขาว่าอย่างนี้โอ้ยมันคนละตัวแล้วมันก็ไปไกลกันจังเลยแม่ก็เลยไม่เล่าให้ฟังน้องก็แล้วแต่ว่า
อ๋อครับ ครับ
ลูกจะไปพิจารณาแบบไหนก็สุดแท้แต่เนาะเผื่อใครจะเอาพี่แพงยังไงก็ แม่ก็ไม่สามารถจะรู้ได้เนาะว่ามันจะมาตัวไหนแค่เรา
ครับ ครับ
ประสบการณ์แบบนี้เราก็เล่าให้ฟังแบบนี้จ้าลูก
ครับครับแม่
ทีนี้พอดีเด็กเขา พอดีแม่ก็เอาขนมเอาอะไรให้เขาแล้วเขาก็ พอดีแม่กำลังจะฉันแม่ก็เอาลูกส้มให้ลูกใหญ่นะเขาบอกแม่จีแม่จีให้ลูกใหญ่จังเลยหนูอยากได้ลูกนี้เขาก็มาเขาไปหยิบไปแม่ก็เลยแกล้งเด็กว่า เด็กที่เป็นล้วงคูปองอะนะแม่ก็แกล้งเขาว่าถ้าหนูจะเอาลูกนี้
ครับ
หนูให้เลขแม่ชีหน่อยได้ไหมเขาบอกได้ได้ได้กำลังพูดเป็นนะ
ครับ
เขาบอกเลขอะไรลูกเลข1อ้าว1 อะไรลูก1
อ๋อ
2โอ้ยไปคนละตัวแล้วแต่ว่า12กับ13มันก็ใกล้ๆกันเนาะ
อ๋อครับ
แม่เขาก็เลยบอกว่าแม่มันก็ใกล้กันอยู่นะ
ครับครับแม่ อ้าว ครับ
มันหลุดพอดี
อ๋อเมื่อกี้สายมันตัดเนาะแม่เนาะ
อ๋อจ้าจ้าลูก
ครับครับแม่
ก็มีเท่านี้แหละล่ะลูกจ้าก็พิจารณาดูน้องจ้า
ครับครับ ครับก็คือตรงน้องไข่หรือว่าน้องกุมารไข่เนี่ยให้คุณแม่ถูกสามตัวมาสี่งวดแล้วใช่ไหมครับ
จ้า เขา จ้าสีงวดจ้า
อ๋อครับครับครับ
แต่ ไม่นับกับสองตัวนะสองตัวเนี่ยอะไรนะ50เขาก็ให้405เรา 50
อ๋อ ครับ
แล้วก็32นั้นจุดธูปได้จุดธูปได้732มันออก32แล้ว23ข้างล่างนะ
ครับครับแม่
อันนี้สองตัวแม่ก็เลยไม่นับเอา
ครับ อืมก็คือหลักๆนี่ก็บางทีก็ถูกสามตัวมั่งถูกสองตัวมั่งอย่างงี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่ใช่จ้ะ
อืมครับ
ถ้านับสองตัวก็หลายงวดอยู่มันถูกเรื่อยๆแต่ว่าสามตัวนี่มันเพิ่งจะมาโดน2-3
ครับ ครับครับแม่
งวดเนี่ยจ้ะ
อ๋อครับ
แต่งวดนี้ก็นี่แหละให้เด็กไปล้วงเขาก็ได้837แต่แม่ไปเห็นตัวเดียวแม่ก็เลยบ่นกับเขาว่าให้ตัวเดียวแล้วแม่ชีจะใส่กับอะไรอะไรแบบนี้
ครับ
ก็เลยพอดีเมื่อเช้าก็เลยให้เด็กไปล้วง
ครับ
ก็เลยบอกเขาไป แต่กุดกับที่อยู่เขาก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่แต่แม่ จะฉันข้าวแม่ก็เลยบอกว่าให้เด็กไปล้วงเอาอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อืมก็คือปกติที่ว่าแม่เห็นกับอันไอ้ไข่เนี่ยก็คือว่าเห็นเองเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะ
อืมครับครับ
ส่วนมากจะเห็นกับตัวเขาทั้งวันนี้เขาเห็นตัวเดียว
อืมครับ
สามตัวเดียว
ครับครับแม่
ก็เลยแต่มันก็เลยมาตรงกับความฝันด้วยก็เลยเอ๊ะก็เลยเล่าดีไหมน้องก็แล้วแต่ลูกจะเอาไปพิจารณาดูเนาะ
ครับครับ
แม่ก็อยากให้ถูกกันทุกคนเลยจ้ะ
ครับแม่ อืมครับแล้วส่วนตัวที่คุณแม่ฝันว่ามีผู้หญิงเอาเด็กมาให้เนี่ยคุณแม่จะตีเป็นตัวไหนครับแม่
จ้ะ แม่ก็ถ้าผู้หญิงสามคนเนาะแม่ก็ว่ามัน3 2ตัวหรือเปล่าเพราะว่าเป็นวันอังคารมันก็จะเลขเบิ้ลบ้างหามบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ
เท่าที่เราสังเกตดูเนาะ
ครับครับแม่อืมก็คือคุณแม่ตีผู้หญิงเป็นสามไม่ได้ตีเป็นสี่ใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะแต่เด็กก็หนึ่งอยู่แล้วล่ะโดยส่วนตัวเนาะเด็กก็เป็นหนึ่งเด็กก็ประมาณ5-6
อืมครับ
ขวบนี่แหละลูกกำลังดื้อกำลังซนเลยล่ะ ก็มาคิดดูเอ๊ะความฝันกับเด็กเมื่อเช้านี่เท่ากันเลยแล้วก็คุยเก่งมากเด็กเมื่อเช้า
อืม ครับ
เด็กที่พ่อแม่ก็พาเอาปูนมาส่งนะเขาบอกปูนมาถวายค่ะแม่จีบอกกี่ลูกก็รู้ว่า20
ครับครับแม่ ครับ
ลูกโต เมื่อวานก็ได้มาคนหนึ่ง6คนหนึ่ง3เอ้ยคนหนึ่ง 4เมื่อวานได้10วันนี้ได้20
อืม อืม อืมครับก็คือ
ได้มาสัก
คุณแม่บอกแนวทางเขาถูกเขาก็ไปซื้อถูกแล้วก็นำบุญมาถวายต่อใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะเขาส่วนมากแม่ก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องบนด้วยบนธงประทัดนะลูกเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มสร้างเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะสร้างปูอีกตั้ง108ก็เลยต้องการปูนอิฐหินปูนทรายแล้วแต่ใครจะบนก็เลยว่าอย่างงี้
อืม ครับครับแม่
เขาก็เลย แต่ว่าเก้าอี้ก็ได้มาเกือบได้หลายตัวละคนละ 2 ตัว
ครับ
3 ตัวมั่งที่ว่าถูก63ไม่563นั่นแหละ
ครับ
โอ้ยถ้าเจ้ามือเขาไม่ปิด63แล้วลูกได้ทั้งหลายคนเลยแต่เจ้ามือเขาไม่รับเนาะเสียดายจ้ะ
โอ้ ครับครับอืมครับแม่
ก็เลย
ครับก็เผื่อ
นั่นแหละ จ้า
FC ทางช่องนี้มีโชคมีลาภจะได้ร่วมบุญกันเนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วแต่เนาะอันนี้แม่
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้เงินได้ทองใช้ในเรียกยิ่งสงกรานต์ในปีใหม่ด้วยเนาะเผื่อจะได้
ครับ
มีเงินมีทองเดินทางไปหาพ่อหาแม่อะไรเงี้ยบางคนทำงานอยู่ไกลอะไรเงี้ยเนาะ
ครับครับแม่ก็คือ
ก็ยังไงก็ ปีใหม่ไทยของเรานี้แม่ก็ขออวยพรให้ทุกคนเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเนาะขอให้ลูกจงมีความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
ครับ ครับสาธุ
ลูกให้ปังๆทุกคนจ้า
ครับสาธุครับแม่ครับสาธุครับ
จ้า จ้าจ้า
ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าลูก จ้า สวัสดีค่ะลูกจ้า
ครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูแนวทางของคุณแม่สายบุญนะครับเป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่ก็ได้แนวทางนะครับผมเข้า3ตัวมา4งวดซ้อนเป็นจากกุมารไข่ให้มานะครับงวดนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้ดูกันได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่สายบุญนะครับแนวทางประจำงวดวันที่1เมษายน2568นะครับก็คือรวมตั้งแต่ต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายด้วยเป็นรวมกันทั้งหมดเลยนะครับผมเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนี่เป็นแนวทางของเด็กน้อยแล้วก็แนวทางของบึงแล้วก็เป็นความฝันของคุณแม่ท่านด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ